ไม่เป็นไรแก ฉันเข้าใจ ฉันก็เคยเจอแบบนี้มาก่อน ถ้าคุณใช้คำพวกนี้อยู่ เลิกได้เลิกนะคะ มันดูไม่จริงใจเลย เขาเศร้าอยู่ เขาเสียใจอยู่ แล้วมันจะไม่เป็นไรได้ยังไง ฉันเข้าใจ ฉันเคยผ่านมาก่อน แม้ว่าคุณจะเคยผ่านมันมาก่อน แต่คุณไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เพราะทุกคนค่ะ มีความสามารถในการที่จะอดทนหรือรับมือกับเรื่องราวที่แตกต่างกัน บางครั้งเขาแค่ต้องการพื้นที่เงียบๆ และมีใครสักคนนั่งอยู่ข้างๆ เพื่อให้กำลังใจ เพื่อให้เขารู้สึกว่าความเสียใจนี้เขาไม่ได้เสียใจคนเดียว มีอีกคนหนึ่งที่รับรู้ถึงความเสียใจของเขา มีอีกคนหนึ่งที่เห็นน้ำตาเขาและให้พลังให้กำลังใจเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณจะต้องเสนอความคิดเห็นอะไรบางอย่างขึ้นมา ความจริงตรงหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่ความจริงที่คุณคิดว่ามันจริง และเหนือไปกว่านั้นทำให้เขาได้เห็นความคิดของตัวเอง ได้เห็นความรู้สึกตัวเอง เมื่อเห็นแล้วทุกคนมีปัญญาที่จะนำมันออกมาได้ใช้ขับเคลื่อนชีวิตและก้าวข้ามปัญหานั้นค่ะ